ที่เห็นสว่างอยู่นี้นะครับ จะเป็นความสว่างของไฟแคมปิ้งโซล่าเซลล์นะครับ เป็นไงบ้างเวลาที่เราไปแคมปิ้งเรามีที่เป็นพวกขาตั้งอะไรต่างๆ เราสามารถยึดกับขาตั้งได้นะครับ ดูความสว่างของเขาอันนี้ผมเปิดไว้ที่ความสว่างสูงสุดนะครับ รุ่นนี้สามารถปรับที่เป็นอุณหภูมิของแสงได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไล่ระดับความสว่างให้ดูนะครับ ความสว่างที่ระดับสูงสุดนะ แล้วก็ไล่ลงไปนะครับ อันนี้สว่างระดับแรก ระดับที่สองนะครับ ระดับที่สามโห สว่างมาก แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิของแสงนะครับ ก็สามารถปรับได้ นี่ เราก็เลือกปรับเอานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังสามารถเป็นพวกไฟฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ นี่ อื้อหือ โคตรสว่าง เดี๋ยวผมให้ดูประมาณนี้นะครับ